สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องป๊อปอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามาชมเบาะ VIP รุ่น Exclusive Premium Royal Lounge นะคะสำหรับรถรุ่น Kia CARNIVAL นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเบาะรุ่นนี้เนี่ยที่คุณลูกค้าได้เห็นเนี่ยจะเป็นรุ่นของ Kia CARNIVAL เลย โดยเฉพาะและที่สำคัญนะคะสีเรียงตรงรุ่น มาพร้อมกับชุดโซฟาค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเปลี่ยนรถ Kia CARNIVAL เนี่ยให้เป็น 7 ที่นั่งแบบของเกาหลี ก็สามารถติดตั้งกับร้านเราได้ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเบาะรุ่นนี้เนี่ยเขาเนี่ยยก Function มาจากรถ Alphard เลยเดี๋ยวมาดูกันเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกก่อนเลยว่าเบาะ VT รุ่นนี้เนี่ยปรับไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพนักพิงสามารถปรับเอนขึ้นเอนลงได้พักน่องนะคะสามารถปรับขึ้นลงได้ตามสะดวกและที่สำคัญนะคะ การเดินหน้าถอยหลังเขาเนี่ยยังเป็นแบบไฟฟ้าอีกด้วย พิเศษมากไปกว่านั้นค่ะ คือมีปุ่ม set zero เพียงคุณลูกค้าเนี่ยกดปุ่ม set zero ปุ่มเดียวก็สามารถอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าเวลาจะขึ้นลงรถได้เบาะของเราทุกตัวต้องเน้นย้ำว่าทุกตัวนะคะ เป็น safety belt แบบไฟฟ้าด้วย เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย และมากไปกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีน้องๆหนูๆนะคะ เบาะของร้านเราเนี่ยก็ยังมี ISOFIX ด้วย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ ISOFIX สามารถติดได้เลย เบาะรุ่นนี้เนี่ยสามารถหมุนได้ถึง 180 องศาเลยทีเดียวนะคะ เบาะรุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับ Wireless Charger ค่ะ และที่สำคัญนะคะเขายังมีสาย USB สำหรับลูกค้านะคะ เบาะรุ่นนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับดีไซน์นะคะ ไฟ ambient light ด้านข้าง ที่มีสีสันสวยงาม ซึ่งจะทำให้รถของคุณลูกค้าเนี่ยดูมีความสวยและหรูหรามากขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันชุดโซฟานะคะ โซฟาของรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับเป็นไฟฟ้าได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพนักพิงหลังค่ะ ก็สามารถปรับเอนนอนได้เลย หรือจะเป็นการเดินหน้าถอยหลังแบบไฟฟ้าค่ะสำหรับคนที่นั่งข้างหลังสะดวกสบายแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ โซฟารุ่นนี้เนี่ยยังมีปุ่ม MIDI control ที่จะต้องการใช้งานเก็บของทางด้านหลัง ก็สะดวกสบายมากๆค่ะ แค่กดปุ่มนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบไฟฟ้าได้ ปรับเอนนอนได้ สามารถปรับเอนนอนเนี่ยได้ถึง 180 องศาเลย